สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องแฟนครับ FC ทุกคนทุกท่านทุกหม่องทุกบอนทุกเพศทุกวัย ทุกสาขาทุกอาชีพนะครับ พี่น้องเกษตรกรบ้านเฮาอยากได้งัวไปเลี้ยงเด้อครับมื้อนี้ นี่ครับมีแต่งามๆเลยครับมื้อนี้ผมพามาเบิ่งงัวครับกลางป่ามันแล้วนะครับนี่ <laughs> ป่ามันเพิ่นมีแต่งามๆครับเอาครับพิกัด กาฬสินธุ์ดินดำน้ำซุ่มครับ ป่ากุบบอนคือแขแกงหางครับนี่ อยู่กาฬสินธุ์ครับมื้อนี้ พาพี่น้องมาเบิ่งเอางัวนะครับเนาะผู้ใดที่อยากได้งัวไปเลี้ยง หาพันพ่อซอกเพิ่นเห็นเนาะครับเนาะ มาครับมื้อนี้พี่กัดบ้านโคกเจริญครับ ตำบลหนองกรุงศรีอำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ นี่ครับมื้อนี้ขั้นมักตัวใดเนาะครับมื้อนี้ ถือใจตัวใดเนาะครับเนาะ เบอร์ผมขึ้นไปทาได้พี่น้องเด้อเบอร์ผมขึ้นไปทาแล้วครับ หรืออยากมาเยี่ยมมาชมมาจับมาบายมารวมมาค้ำเบิ่งเอากับมาเนาะครับเนาะ ตามพิกัดบ้านนี่แหละครับบ้านโคกเจริญตำบลหนองกรุงศรี อำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์เนาะพี่น้องเนาะเอานี่ครับเบอร์ผมขึ้นทาไป มุมจอด้านล่างนี่เนาะพี่น้องเนาะบนทานี่นี่ครับตัวนี้อู้สองตัวนี่ครับนี่ เอาบัดนี้ไปพ่อกับเจ้าของเพิ่นครับมื้อนี้เพิ่นสิเปิดราคาสำใดเนาะพี่น้องเนาะ โตมันสิเป็นยังไงแน่ราคาสิเป็นยังไงแน่ครับ ไปหากับเจ้าของเพิ่นเลยนะครับเนาะ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมอยู่กับ
นายนุครับนายนุฟาร์มครับผม
โอนุฟาร์มเนาะ
ครับผมนายนุฟาร์มครับ
นายนุฟาร์ม
ครับซื้อเฟซกับนายนุฟาร์มครับผม
ในเฟซกับ นายนุฟาร์ม
นายนุครับผมนาย
อ๋อเอาพี่น้องสามารถ ติดตามความเคลื่อนไหว ว่าสิเป็นทาง Facebook นายนุฟาร์ม
ครับผม
หน้าเพจก็อันนี้เนาะครับเนาะ
ครับผม
อันเดียวกันนะครับบัดนี้เบอร์ก็ผมจะขึ้นไปข้างล่างนี่เนาะ
ครับเบอร์ ID ไลน์กับเบอร์เดียวกันนะครับ
พี่น้องทักมาเป็นไลน์ กับเบอร์ ID กับเบอร์ใส่เบอร์นี่เนาะ
ครับผม
บัดนี้ผ้าเบิ้งครับอันนี้ประเภท แดงจัดเลยครับนี่ ค่ายไอ้ข้อไล่สายบ่อย คือลูกไอ้ซีไว้เห็นนี่ไหม
ครับผม ครับ
เอาเบิ้งแม่นี่ก่อนเนาะ
ครับแว่นี่แหละครับ
เอาเบิ้งแม่นี่ก่อนนะพี่น้องเนาะแม่นี่ขอราคาเลยครับ
เปิดไว้77ครับผม
77,000ครับ
ครับท้อง 3-4 เดือนครับ
ท้องได้ 3-4 เดือนท้องกับพ่อใดครับขอเบิ้งนะ
ท้องทศพลครับผม
ครับเบิ้ง
เนี่ยครับ
นี่นะครับเนาะผ้าเบิ้งนี่ครับเพิ่นทับนี่ครับ YZ116ครับทศพลนะครับนี่
อัลตราซาวด์แล้วตรวจท้องเรียบร้อยครับ
โอ้ตัวนี้รับประกันทองเลยบ่ครับ
ครับประกันท้องครับ
เอารับประกันทองครับเป็นงัว แม่รับประกันทองใหญ่ๆหนาๆนะครับนี่ครับ มือทับไว้วันที่21เดือน5 64เนาะครับเนาะ
สูงว่าเพียงหน้าผากผมอยู่
มือกำหนดคลอดเพิ่นกำหนดคลอดไว้วันที่27กุมภาพันธ์65ครับ มีใบมีเบอร์มีหลอดเนาะครับเนาะน้ำเชื่อกับโชคเนรมิตฟาร์มเนาะครับเนาะนี่ครับ
หูคักครับ
แม่นี่เป็นลูกใดครับในท้องนี่
ลูกสองครับในท้องครับ
ลูกตัวที่2ในท้องครับ ราคาอยู่ที่
75ครับ
75,000พี่น้องนี่75,000ครับ มองได15เบิ้งมองไดงามมองไดบ่งามนะครับเนาะ
ครับตำนี้บ่มีครับ
หน้าตาโอเคครับโอ้ติดเครื่องเต็มเปี้ย นิสัยดีนะครับ ใบหูดำต่างข้ออู้เบื้องหน้าขาพี่น้อง หน้าขาดำเล็บสวยครับ เล็บบ่ว่าสิเป็นจีบหน้าจีบหลังเนาะ เปียดจีบงามๆครับเล็บเพิ่นเนาะครับเนาะ มาเบิ่งช่วงคาง ลำตัวตรงดีครับยืนสวยแข้งขาดี เบิ่งไอ้ นมครับอ้าวนมสีเต่ามาครับเราเป็นหัวเพิ่นที่ สร้างน้ำนมมาเด้อครับเป็นหัวใหญ่แล้วครับนี่ เตรียมใส่ลูกดูดแล้วครับนมนี่ครับอ่างน้ำใต้น้ำล่างเพิ่นนี่ครับนี่ ถือว่าใส่ได้ไหมนี่ครับเนาะ แม่นี่ก็สิแม่น ท่านบ้านภาษาบ้านทางว่าสายบอยเนาะมันสิออกไล่ๆมากสินะครับมาเบิ่งช่วงกกหางครับ ไม่กกหางไง
ก็ค้างเปเสียบครับ
<laughs> กกหางไงนะครับแม่นี่ โอ้มันอยากให้คนบายจังเนี่ย
ครับ
โอ
บาย้
อยากให้คนบาย
ครับลึงก้นครับ
เอาครับ อยากได้แม่ใหญ่งามๆราคาสำนีครับ
มันครับ
ห้องไว้เปิดได้เปิดต่อรองไว้เนาะ
เปิด ครับผมเปิดต่อรองเลยครับ
ต่อรองได้ บัดนี้มาเบิ่งความสูงครับบัดนี้
150อยู่หรอครับนี่
มีเข่าร้อยหาเนาะ
ครับ
เอาแม่นี่สีเข่าร้อยหาครับหรือร้อยหานะครับเนาะ คือเฮากะนี่มันบ่แน่นอนเนาะ
ครับ
คือสีอยู่เข่าร้อยหาใช่ไหมครับนี่กะบ่แน่นอนแต่ว่าเครื่องเพิ่นมาเต็มนี่ครับนี่
เห็นครับนุ่มกระงาม
บ่สิเป็นขอบตานี่ครับหน้าสวยครับได้สด ใบหูดำดิดเข่าลายครับโบดเข่าลาย หน้าขาสวยเลยครับดำทั้งสี่ขาเลยพี่น้องเนาะ
ครับแข้งขาใหญ่
นมก็เริ่มสร้างน้ำนมแล้วครับบั้นท้ายครับนี่ หางเบียงของตัวนี้เนาะ เครื่องเพชรดำล่ามครับนี่เครื่องเพชรเพิ่น หลังตรงดีครับนี่หลังหนา
<laughs> รักหนาครับ
เป็นงัวที่ให้สีมาเขาทา แล้วก็หนังหนาดีนะครับเนาะเครื่องเอาเครื่องมาเต็มนะครับนี่เบิ้งกกหางเพิ่นครับนี่ โอ้กกหางครับราคานี่เนาะครับเนาะ
ครับ
นาเล่นนารุ่นแล้วพี่น้องเอามากเบอร์อยู่ข้างล่างนี่ครับ เตรียมเลยครับโทรศัพท์ เตรียมโทรมาเลยนะครับเด้อวันนี้เบิ้งแม่ที่สองนะครับเนาะ
ครับแม่ที่สองครับ
นี่มาเบิ้งแม่ที่สองต่อมานี่ครับเนาะ
แม่นี่ไอ้ท้องพริกแดงครับสิคลอดวันที่1 กันยาครับกำหนดคลอด
มืออื่นนี่ตัวนี่
ครับ กำหนดคลอด1 กันยาครับ
มือนี่แหละครับที่พี่น้องเบิ้งอยู่นี่คลอดมือนี่แหละ
ครับคลอดมื้อนี้ครับฝ้าวมาเอาไปกินน่องครับ
พามาเอาครับเพราะว่าพี่น้องเบิ้งอยู่นี่คือ1 กันยาเด้อครับเด้อผมทายไว้วันที่31ตอนแรกนะครับเนาะ พี่น้องเบิ้งอยู่นี่วันที่1 กันยาสิงหา1 กันยา64นี่ครับนี่
ครับกำหนดคลอด
เอาแม่นี่กำหนดคลอดมือนี่แหละครับ <laughs> มือพี่น้องเบิ้งอยู่นี่
ครับ
<laughs> โอ้ยคือมาสมจังหวะพอดีเลยเฮ้ย
ครับ
สมจังหวะดีครับเด้อวันนี้ครับเอาเครื่องเบิ้งเครื่องมันครับ
ครับ
มีครับ ขอบตาดำหน้าขาดำเนาะ
เครื่องครบ ครับ
ใบหูมีดำเล็กน้อยเนาะครับเนาะ ท้องไก่คลอดพี่น้องกายรับประกันแล้วล่ะคันรุ่นนี้
ครับผม นี่จะสิออกครับ
กายรับประกัน เบิ่งนมครับนี่ใกล้สิออกแล้ว เอาขอเบิ่งเล็บจักหน่อยครับ โอ้เล็บอ้าวเล็บใส่ได้นะครับเล็บใส่ได้บ่มีสีบ่มีเพิ่งนะครับเนาะ
ยางลูกยางโซ่กันนะ
เบิ่งกกหางครับแม่นี่ก็กกหางไงบรรทายสวย
น้ำซึมแน่เราบอกว่ามันสิออกเลย
หนังหนา พี่น้องมันสีท่านบ่มาเอาไปมื้อนี้ไหม สิบ่ค่ารถบ่
พอมาเอาเด้อพี่น้องเอ้ย
นี่ไหมมันนั่นน้ำออกเลยครับน้ำออกเลยเครื่องดำกกหางไงครับแม่นี่บรรทายสวยอีกแม่นึง
ครับ
เบิ่งยางบรรสร้างยางนี่ครับพุ่นนะ สูงนี่อยู่เท่าไหร่น้องเฮือกกะเบิ่งนะ
140 40กว่าดอกครับ40
เขาท่านถึง4 ผาไปเหรอแม่นี่
ครับประมาณนี้แหละครับ
เพราะว่าเดี๋ยวครับผมขอเทียบเป็นจังหน่อย เอาครับนี่ละไล่ผมนี่ไล่ผมซอย43อันนี้ก็444นี่นะครับนี่ บ่นาสิเกินต่ำกว่านี้เนาะ
ครับ
44 45เนาะ
ครับแต่ว่ามีห้อยแผลเปลี่ยนหน่อยๆอยู่ข้างไหล่
นี่ครับ เบิ่งบัดยางเด้อครับนี่โอ้ยางสวยเด้อครับแม่นี่ ยางดียางสวยลูกในท้องตัวที่ไหนครับ
ตัวที่3ครับในท้องครับ
ลูกในท้องตัวที่3บัดนี้เปิดราคาไว้เท่าไหร่ครับ
69ครับตัวนี้
69,000
ครับ 69,000ครับ
69,000ฟ้าวๆได้พี่น้อง
<laughs>
โทรศัพท์หลานไปเบิ่ง เกมอยู่ฟ้าวเอาหยาดมา มันสิบ่ทันหมู่ได้นี่
ครับประทัดมูครับคนมาจองหลายครับ
บ่ทันได้นี่ 69,000บ่
69,000ครับ
ไม่69,000
หายากครับงวดราคานี่
สิออกมื้อนี้ล่ะขี่รถไปอาจสิไปฮอดบ้านเตรียมหัวจิงไข่ไว้เลย กับไปอันบักซีดาเนาะทมน้อง
ครับ
<laughs> เอาพี่น้อง มาสบจังหวะดีครับนะ ถือว่าสบจังหวะดีกันครับเนาะออกวันที่
ครับ
1ก็คือมื้อนี้มื้อที่พี่น้องเบิ่งนี่เนาะ ที่ผมทายไปนี่วันที่31นะครับเนาะ เอามื้อนี้ครับวันที่1นี่ก็เศร้าวุ่นวายครับ <laughs> ภัยกังวลครับ พี่น้องมีตัวใดดีๆใส่เข้าไปรถเด้อครับนี่
<laughs> กันบ่มีก็มาถามนายหนูฟาร์มนะครับ
คันว่ามีอันโนฟ้ามีตัวดีบอกเพิ่นบ่
ครับมีครับ3536จัดไปเลยครับพี่น้องจัดเลยครับพี่น้องครับ
จัดไปเลย เอาพี่น้องอันมักกะจัดเด้อ
มากะจัดครับ
บ่มักกะผ่านเนาะ
ครับผม
บ่ให้ดราม่ากันเนาะครับ3536เพิ่นนะ <laughs> เอาฟ้าวคันพออันก่อนเนาะ
ถือเลขเรื่อยๆก็มาเอางัวน้ำนายหนูฟาร์มไปเลี้ยง
เมียนโอ้อะบัดนี้เบิ่งโตต่อไปนะครับเนาะ โตต่อมาล่ะพี่น้องบัดนี้มานี่ก็บามันหูกินเด้อครับบัดเนี่ย เครื่องเข้าเพิ่นก็ติดมาพอสมควร ว่าจะเป็นใบหูว่าสิเป็นหน้าขา ความสูงเพิ่นก็สิบ่ทันถึง104ครับ
ครับ 130กว่าๆครับ
เนาะ 137 38ดากบ้านดากหมู300โลครับพุ่นดากเพิ่นน่ะ อู้หางเบี้ยงตัวนี้
ครับ
กกหางใหญ่ฟ้องหางสวยแต่ว่าฟ้อยหางบ่ฮอดเล็บน้อยเนาะ
ครับอันตราซาวด์แล้วเรียบร้อย
แม่นี่ก็รับประกันทองครับ
ครับประกันท้องครับ
อ้าวแม่นี่ก็รับประกันทองคือกันเลยพี่น้องบัดนี้
หมอมาเศร้าให้ว่าลูกแล่นเพิ่มอยู่ในท้อง
โอ้ขอเบิ่งใบทับหน่อยครับ
ลูก นี่ครับใบครับ
ทับพอได้ไว้
ครับพริกแดงครับ
บาดนี้เพิ่นนี่ทับพริกแดงเด้อครับบัดนี้นี่ครับ มือเพิ่นทับไว้3 มีนา64กำหนดคลอดเนี่ย13 ตุลาเนาะ
ครับ
ใกล้แล้วเด้เนาะ
ใกล้แล้วครับใกล้อีกเดือนกว่าๆครับ
นี่13 ตุลา 6 64 65ครับนี่
หกนี่แหละครับปีนี้แหละครับ
โอ้ปีน้ำเฮานี่เนาะ
ครับปีน้องเฮานี่แหละ
มกรากุมภามีนาเอาอะไรไปครับ กำหนดคลอดตุลาครับตุลา แม่นี่ก็อัลตราซาวด์ผ่านเรียบร้อย
ผ่านเรียบร้อยครับ
อ้าวเป็นมื้อนี้
มีคลิปตรวจให้ครับ
มีรับประกันทองมาแล้ว2ตัวนี้ตัวที่3พี่น้องอยากเบิ่ง ไอ้คลิปตรวจท้องก็สามารถ เบิ่งได้เนาะ
ครับเบิ่งได้ครับเบิ่งได้ครับ
ขอไล่มาเป็นหมู่เพิ่นเนาะครับเบอร์นี้แหละครับไล่เพิ่นน่ะ ท้องใดครับในท้องนี่
ลูกสองครับ
ลูกตัวที่2ในท้อง
ครับลูกสองในท้องครับ
แม่นี่เป็นหูปสี หน้าหนาเด้อครับนี่
หนาครับได้หนาครับ
เป็นอ่างเลิกๆไหมอันเป็นงัวทองสร้างไหม
ครับ
งัวทองสร้างพี่น้องมากมากเด้
เลี้ยงง่ายครับงัวตัวนี้
นี่เป็นบราห์มันหัวกินงัวทองสร้างไหมครับนี่ครับได้สดพร้อม เบิ่งเล็บเด้อครับนี่ตัวนี้ก็รับประกันทองนี่พี่น้องนี่ เพิ่นอันจะเศร้าพานเรียบร้อยราคาอยู่เท่าไหร่ครับ
59ครับ
59,000
ครับผม
ไปรุ่นเอาว่าเป็นตัวแม่ตัวผู้ลูกที่ทองเนาะ
ครับผมจะทองแน่นอนครับ
โอ้เขาทาไว้มื้อนี้ โชคดีนะมื้อนี้ราคากับพ่อฟังงัวกับงามสมราคาแหละครับมื้อนี้ อันนี้ บันท้ายเนาะหนาข้างนอกนี่ไหม
นะครับ
พี่น้องบางวันหัวกินครับ เป็นงัวพุ่มๆงัวบันเฮาว่างัวดูกหมูเนาะ
ครับ
ดูกหมู จ้อยยากซึ่งนี่จ้อยยาก
จอยยากครับเลี้ยงจังได๋ก็บ่จอยครับกิน
หนังหนาเนื้อหลายครับเบิ่งดากเด้อครับพุ่นเนาะ
ดี
โอ้ลูกไอ้พริกแดงออกมาคือสีเฟรมงามเนาะ
โอ้งามงาม
พอแม่มันก็ส่งนี่หรอแม่
แม่นครับ
แม่มันส่งนี่แล้วลูกถ้าแม่ลูกแม่เนี่ยโอ้พี่น้อง ซื้อไปก็โชคดีเด้อพี่น้องคอยได้ลูกแม่นะครับเนาะ
ครับ
ราคาอยู่ที่59บ่ครับ
59ครับ
เอา59ครับพี่น้องนี่ นูฟาร์มนะครับนูฟาร์มกาฬสินธุ์เนาะนายนูฟาร์มกาฬสินธุ์นะครับเนาะบัดนี้เบิ่งโตต่อไปครับ
ครับผม น้ำเลี้ยงจังหน่อย
<laughs> เอาบัดนี้มาเบิ่งแม่ลูกเด้อครับบัดนี้ ประเภทเพิ่นกะลูกน้อยอยู่เนาะ
ครับลูกน้อย
ลูกกินนมอยู่เพิ่นก็สิหุ่นนั่งแบบแน่จักน้อยนะครับเนาะแต่ว่าเพิ่นเป็นงัวสีกระทบมานิดน้อยอยู่เนาะ
ครับ
นี่ครับกระทบมาหลายๆเติบแล้วครับนี่เอิ้นบางๆมาเนี่ยอยู่แต่นมดีนะครับนี่นมดี
น้ำนมดีครับนั่นลูกเพิ่นลูก KF68 ครับ
โอ้ นี่มาลูกสาวบ่ครับนี่เขาลูกผู้
ครับลูกสาวครับ
โอ้ลูกสาวครับอันนี้แม่ลูก
ทำเขาให้เรียบร้อย
ลูกแม่เฮ็ดเขาไว้เรียบร้อยลูก KF68 เป็นบ่
ครับมีใบเกิดก็มีครับ
ใบเกิดมีเพิ่นท่านทับไปครับนี่
ยังครับยังเพราะว่ามันขาดลำเลียงมันก็เลยนั่น
โอ้ โอ้ครับขอเบิ่งใบเกิดนะครับ
นี่ครับ
อันนี้เด้อครับเด้อ ลูกโตที่เห็นอยู่นี่นะครับนี่
ลูกแรกครับ
KF68 นะครับเนาะจากวิไลฟาร์มนะครับเนาะ นี่ครับ
นั่นลูกสาวเพิ่นนายกเธอเลอ เฮ็ดเขาให้เรียบร้อย
เอามีเบอร์มีใบไห้เนาะครับเนาะ
ครับ
มือกำหนดคลอดเนาะเขาเขียนไว้วันที่8เดือน1 64กับมกราบ่
ครับมกราครับมันก็ประมาณ6 เดือน7 เดือน7 ครับ7
6 เดือนนี่เนาะ
เดือนแล้วล่ะ
6เดือนเฮาก็สิกันยาก็สิ7เดือนเนาะมื้อนี้เนาะ
ครับ7 เดือนครับ
เอาครับ แม่ท้องว่างอยู่เนาะ
ท้องว่างอยู่ครับ
แม่นี่สูงเท่าไหร่หน่อยเนาะ
มันสิบ่140กว่าอยู่บ่45ได้อยู่บ่
ครับได้อยู่ครับไกลอยู่ครับ
กาย45เนาะ
ครับเกือบ105ได้ครับนี่
เกือบ105พุ่นละ
คันเว้ากันเอาคักๆก็สิ105พุ่นแล้วเนาะ
แม่นครับ
เอาแม่นี่ สิขาดน้ำเลี้ยงเนี่ยจักหน่อยเนาะ
ครับ
นี่แม่เพิ่นเนาะครับ
โอ้ขันอ้วนนี่บ่เป็นจังซี่เด้อครับงัวแม่นี่
<laughs> เมื่อเบิ่งลูกสาวบัดนี้ครับลูกสาวติดติดดำงามครับ
นายกเธอเลยครับ
นกดี
ยกดีครับ
ยืนสวยเด้อลูกสาวครับนี่ อนาคตนี่ไปไกลพอสมควรนะครับลูกสาวเพิ่นนี่
ไกลครับ
พี่น้องท่านใดที่ปฏิบัติพัดวีดีๆครับแม่นี่ครับเอาไปเฮ็ดดีๆนี่โอ้ยงามนี่ครับนี่ อ้วนตุลุขึ้นมานี่ ราคานี่บุญสนิทนะครับนี่สีกับแดงอยู่พอดีเนาะ
ครับ
บ่แดงจัด แต่คันเฮาให้อาหารเพิ่มสีนี่แดงจัดคือกัน
แมนครับมันเปลี่ยนสีกันอ้วนขึ้นมานี่ครับแดงเข้มเลยล่ะครับแมน
มันเปลี่ยนสีขึ้นมาได้คำอ้วนนั้นบ่ บัดนี้จักบาทครับโคมแม่ลูกนี่
85ครับเปิดไว้85
85เอาราคาฟอฟังอีกโคมหนึ่งเด้อครับบัดนี้นี่ครับ85 2ตัวครับ พี่น้องได้ไปดิ พ่อได้ที่เลี้ยงไว้ใส่เลยเนาะ
ใส่เลยครับ
แม่นี่เพิ่นก็สิกระทบมาเนี่ย
มันโค้มมูแน่ละเด้หมู่บ้านหมู่ก่อนท่วงอ้วนขึ้นมาแน่ละเริ่มสิขึ้นสิ
โอ้บ่แม่ นเพิ่นสิเริ่มขึ้นแล้วบ่
ครับ
เพราะว่ามันลูกมันก็6 เดือนแล้วเนาะ
แมนครับ
มันก็พอทับแล้วพี่น้องลูก6 เดือนแล้วปกติมันก็ทับตั้งแต่4 เดือนพุ่นเนาะ
แม่นแต่ของเก่าเพิ่นนั่นมันขาดน้ำเลี้ยงซื่อๆมันเลยนั่น
โอ้คันมองได้ทับไว้เพิ่นทับตั้งแต่ลูก3 เดือนเด้อพี่น้องเด้อมันงัวเพิ่นมองได้เพิ่นทับไว้เนาะ2 เดือน3 เดือนเนาะ
ครับ
เอาครับ ราคาแม่ลูกโคมนี่ครับ ลูก KF68 มีใบไห้เด้อพี่น้องเด้อ ราคาอยู่ที่8เท่าไหร่ครับ
85ครับ
85,000พี่น้องสนใจทักมาหานายนุฟาร์มนะครับเนาะ เอามาเบิงแม่ต่อมาอีกครับบัดนี้เป็นแม่ลูกลูกแม่เนาะ บัดนี้แม่นี่เพิ่นทับไปแล้วเด้อพี่น้องแม่นี่เพิ่นทับไปแล้วเบิงลูกสาวเพิ่นครับบัดนี้ เจ้าของเก่าเพิ่นว่าซีไว้เนาะ
ครับซีไว้ครับแต่ว่าบ่มีใบครับครับ
แต่บ่มีหยังยืนยันบ่ได้ว่านะครับเนาะ
ครับบ่ได้ว่าครับ
บ่ได้ว่าน้ำเพิ่นเนาะครับเนาะ
แต่ว่าในท้องนี่ซีไว้แท้ครับอันตราซาวด์แล้ว
บัดนี้ในท้องซีไว้ครับขอเบิ่งใบนะครับบัดนี้นี่ครับ
ครับ3 เดือน 4 เดือนแล้ว
CY096 เด้อครับแม่นี่ทับไว้เนาะนี่ครับ มีใบมีเบอร์มีซื้อหมอซื้อเจ้าของซื้อบ้านซื้อซองมีหมดนะครับเนาะ
ครับตรวจอันตราซาวด์คลิปตรวจมีครับ
นี่ มือวันที่ผสมนะครับวันที่ผสมวันที่7 เดือน 5 ปี 64ก็เดือนเมษาเนาะ
ครับ
บานี้ กำหนดคลอดใช่ละกำหนดคลอดประมาณวันที่7แม่นบ่
ครับผมกุมภาบ่
เดือนที่วันที่7เดือน7วันที่22บ่เดือน2 65 กุมภาครับ
ครับผม กุมภาครับ
เดือน7ถึงวันที่22เด้อครับมันก็ สีกำหนดตรงคักมันได้ใบดอกเนาะ
ครับ
ก็เกินไป10 20 มือก็ไม่มีปัญหาครับก็ถือว่าตรงเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ตรงเป๊ะๆฮอดเวลานี่ <laughs> มันก็เป็นไปบ่ได้เนาะครับ อันนี้ครับ เดือน2ปีหน้าครับปีหน้าเดือนกุมภาครับ
อันตราซาวด์แล้วเรียบร้อยท้องแน่นอนครับ
คลอด เอาลูก CY พี่น้องวันนี้ลูก CY โอ้หลายคนหลายท่านนะครับมองหาถามหาครับ CY 096พ่อนี่ดังตลอดกาลเลยครับ พอพัน CY นะครับเนาะ
ครับ
ทับใบมีใบมีเบอร์หรอนะครับเนาะบัดนี้มาเบิ่งลูกสาวเพิ่นครับบัดนี้
ครับ ลูกสาวเพิ่นเจ้าของเก่ากับว่าซีไว้แต่ว่าบ่มีใบมาผมก็เลยบ่ว่า
แต่ว่ามันยืนคือลูก CY อยู่เด้เบื้องหน้าเนี่ย
ครับ ครับ
แต่ว่าหูเป็นหัวเป็นเงานี่แหละก็
แม่นครับ
สงสัยหู <laughs> หูติดดำคือแม่ครับ หน้าขาดำติดเครื่องมาเต็มกว่าแม่
ให้เฮ็ดเขาให้เรียบร้อยครับ
ลูกสาวเพิ่นเนาะ แต่งเขาไปทาเด้อพี่น้องนี่ครับแต่งเขาไปทาเรียบร้อยแล้ว นี่ครับ เพิ่นว่าลูกซีไว้แต่ว่ามันก็เพิ่นว่าเนาะ
เพิ่นว่าครับ
เฮาก็เบิ่งเอาครับเบิ่งตนเบิ่งตัวเอานะพี่น้องเนาะนั่นครับบัดยางบัดยางงามจักเดือนแล้วเนาะครับ6 เดือนเลย
6 เดือนครับ
6 เดือนแม่ทับไว้แล้วเด้อครับบัดนี้เอาแม่นี่กับลูกเปิดอยู่ราคาเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้90ครับ
90 แม่นี่ห้องไว้ที่90นะครับลูกซีไว้เอาพี่น้องเฝ้าจงเฝ้าจองนะครับนี่ลูกซีไว้หลายคนนี่ครับ
ครับ
เรียนหาอยู่ได้พี่น้องลูกซีไว้นี่ครับนี่ ลูกออกมานี่คักคักคักนี่ครับนี่แม่นี่การส่งลูกเพิ่นก็โอเคนี่ครับเบิ่งจากลำตัวลูกเพิ่นเนาะนี่ครับ
โอเคครับ
ประมาณนี้ครับแต่ว่านมดีไหมนี่เนาะ
นมดีครับ
มอง ดีมองเต็มนี้มีบ่ดุกสวงซอดดุกสวงสุดมีบ่
บ่ครับบ่มี
บ่มีเนาะอ้าวนี่ครับสูงก็สิอยู่
ครับนมสีเต้า
มาอยู่150อยู่แล้ววะ
ครับประมาณ 105ครับ105ได้อยู่ดอก
สิอยู่150อยู่แล้วครับนี่หนา กะโหลกใหญ่ดีเนาะ
ครับ
ลูกตัวใดเนาะครับในท้องนี่
ลูกที่3ครับในท้อง
ลูกตัวที่3เด้อพี่น้องในท้องเปิดอยู่ที่
90ครับ
90พี่น้องแม่ลูก90นะครับบัดนี้พาเบิ่งตัวต่อไปครับเอาพี่น้องเบิ่งสาวน้อยครับ ไทยอันบางบันหัวกินนี่แหละเนาะ
ครับประมาณหัวกินนี่ก็เนื้อหนังดี
นี่ครับ ประเภทหมู่นี้นี่เบิ่งกล้ามขาครับกล้ามขาเพิ่น สูงก็สิอยู่120เท่าไหร่125เลยบ่ฮะ ความสูง
ไม่ผมวัดว่ามัน130เนี่ยครับ
แม่นบ่
ครับ130
ผมกะเนาะเพิ่นวัดแล้วเพิ่นว่าได้130เอาเครื่องมีเนาะครับมีเห็นเล็กน้อยนะครับเนาะโอ้ลำตัวดีครับหนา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  พุ่งดีนะครับตัวนี้อันแม่สาวนี่
แม่สาวครับขึ้นเป็นขึ้นเที่ยนึงแล้ว
ขึ้นที่นึงแล้วมันสิเข้า2
ครับ
ปีแล้วบ่นี่
ครับขึ้นเที่ยนึงแล้วขึ้นอีกบัดนี้ทับเลยครับ
โอ้จักบาทครับห้องไว้
เปิด34ครับ ครับผมปันกันไปเลี้ยงครับ
34,000วัด แดงจึงคืองามตัวนี่แม่เอ้าบ่เนี่ยพี่น้อง
อย่างนี้ครับ
อยากได้สีแดงแดงครับบ่นี่บ่ต้องไปซื้องัวขาวทับพ่อแดงดอกเอางัวแดงไปเลยครับ 34,000นะครับนี่ น่ารักอยู่เด้เนาะ
ครับไปตาเอาครับง้อแม่นี่
ราคาก็ถือว่านุฟาร์มนี่คือว่าน่ารักอยู่เด้ครับราคานี่เนาะเอาบอกกันตรงๆเนี่ย
<laughs> นะครับพอฟัง
ราคามื้อนี้ก็ต่อได้อีกอยู่นั่นบ่
ครับครับได้ครับได้นิดน้อยครับผม
โอ้ต่อได้อยู่เด้อครับมื้อนี้พี่น้องเอารถมาใส่เอาเลยครับ บ้านโคกเจริญตำบล
น้องกรุงศรี
หนองกรุงศรี อำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์เด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เอา34ครับตัวนี้
ครับ34ครับ
ไปเบิ่งตัวสุดท้ายมั้งครับบัดนี้
ตัวสุดท้ายครับ
ครับ นี่พี่น้องเบิ่งเอาแม่สุดท้ายเด้อบัดนี้ครับนี่ อันมือนี่ของหลายอยู่ครับเพิ่นบ่ขายเนาะนี่พุ่นหลายอยู่นี่ครับ อันนี้แม่สุดท้ายแม่นี่มันแก่กว่าแม่นั่นอยู่บ่
ครับผมแม่นี่ท้อง4 เดือนครับ
แม่นี่ท้อง4 เดือน
ครับ
มีพอทับพอได้ครับ
เห็น โอ้ย ทับ KF31 มาได้ครับเห็นจัง้สิ
โอ บัดโทษบัดโทษบัดโทษ นี่ครับ บักนารอครับเนี่ย KF31 ครับเนี่ย
ครับ
พี่น้องหลายท่านหลายคนเห็นลูกเต้าเล่าหลานเพิ่นแล้วเด้อครับว่าเพิ่นส่งมาจังได KF31 เนาะ นี่มือทับมือผสมวันที่29เดือน4ปี64 ทับเมษาเด้เนาะเนี่ยเดือน4 เมษา
ครับทับเมษาครับ
กำหนดคลอดเดือน2ปี65บ่
ครับ
นี่ครับกำหนดคลอดไว้
ครับ
วันที่1เดือน2นี่ครับหมายเหตุเพิ่นก็เฮ็ดจังมีใบมีเบอร์มีหลอดด้วยครับบ่ธรรมดาเด้อแม่นี่บัดเนี่ย KF61 นะครับในท้องลูกได้ครับในท้อง
ลูกที่สามครับ
ลูกตัวที่ 3เอาได้แก่เติบเนาะ
ครับ
ก็ถือว่ามันก็ ให้ลูกได้อีกหลายตัวอยู่เด้
โอ้หลายครับ
เบื้องจากเนื้อหนังมังสามันนี่เนาะ
ว่านี่มันปีละตัวครับลูกปีละตัว
นี่ครับ มันเป็นงัวไทยเฮากลางๆอยู่เนาะ
งัวไทยกลางๆครับแต่ว่าลูกมันก็สิขึ้นไปอีก
งัวไทยนี่การส่งลูกเพิ่นกับผมเคยทายให้เบิ่งอยู่เนาะครับเนาะ บ่แม่นธรรมดาเด้งัวไทยส่งลูกทับพรเลือดนอกไว้นี่ส่งลูกได้ดีเติบของเพิ่นอยู่เด้ นี่ครับแม่นี่อ้างดีอ้างดีเนาะทองสร้างทองสร้างครับ
ครับ
เลี้ยงลูกดีกินยาดีครับนี่ ราคาอยู่เท่าไหร่ครับนี่
เปิดไว้35ครับ
35 เกินแม่นั่นอยู่
ครับ
พันเดียว
พันเดียวครับ
35นี่ก็ราคาห้องไว้ซื้อเนาะ
ห้องไว้ซื้อครับ
เอาพี่น้อง35,000ครับแม่นี่ ประเภทงัวไทยเฮาบ่มีเสียดอกเลี้ยงเล็บเนาะ
บอครับ
นมโอ้นมดีชัดเจนเลยครับนม
คลิปตรวจท้องทุกตัวครับคันว่าท้องคือตรวจทุกตัวครับ
ลึงก็มีมาเห็น มื้อนี้มีท้อง
สี่ตัว
ทั้งหมด4ตัวบ่ครับ
สี่ตัวครับ
รับประกันหมดเนาะ
รับประกันหมดมีคลิปตรวจท้องหมดทุกตัวครับ
ครับ พี่น้องรับประกันมาสุดตัวเด้อครับอยู่นี่รับประกันให้หมด บ่ว่าสิเป็น แผลใดก็สร้างเนาะทกทื่นถอนลูกคาง
ครับผมครับ
สอดลูกสร้างสุดเนาะ
แมนครับ
หมดลูกไรหมดลูกสอดเฮาบ่เห็นเนาะ
ครับ
บ่เห็นบ่ฮู้เนาะ
ครับผม
เอาพี่น้องมื้อนี้เป็นจังไดครับ เบอร์อยู่ข้างล่างนะครับมักตัวไหนโทรมาเลย นายนุฟาร์ม โทรมาเลยนะครับเด้อกะขอบคุณพี่น้อง FC ทุกคนนะครับที่เขามาติดตามรับชมอนันต์ออนทัวร์ ขอบคุณหลายครับก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้อนันต์ออนทัวร์นำเด้อครับเด้อ แฟนคลับ FC ของอนันต์ทุกคนก็ขอให้รอๆสวยๆรวยๆขึ้นเสมอเสมอนะพี่น้องเนาะเงินใส่อังถง <laughs> เหลือใส่อังถงนะครับเนาะเอามื้อนี้ผมอนันต์ออนทัวร์ครับกับ
นายหนูฟาร์มครับ
นายนุฟาร์ม
ครับผม
พาเบิ่งงัวงามครับมักตัวเก่าครับพอกันคลิปหน้าคลิปไหมนะครับเนาะคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ